คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อแกงเพื่อนเฉยๆ งดดราม่าทุกประเภท ถึงแม้มันจะไม่มีอยู่แล้วก็เถอะ
อือไปดีกว่า เรียบร้อยเรียบร้อย เลือดเหลือหนึ่งรอดได้ไงวะ เดี๋ยวผมเข้าหลังศัตรูให้ เอ้ย ผมตาย
Bobonya.
donate ไม่เป็น โอ้ยอย่าเพิ่ง donate ให้เลยครับ ดูก็พอแล้วไม่ต้อง donate ให้หรอกครับ ไม่เป็นไรครับ ผมจะขอเป็นสินน้ำใจละกัน ผมกลัวหลังเข้ามากกว่า ผมไปดูหลังให้ก่อน โอ้
สวยครับสวยครับ ของครับไป
เอาจริงๆแล้วผมก็จะ stream อยู่เวลา เอ่อ ทุ่มสองทุ่มประมาณนี้ เออลืมไปเนาะผมนัดเพื่อนไว้เล่นด้วย แต่ก็คงน่าจะหลัง stream คนดู stream ก็คง อดไปนะครับ อดไปนะครับ